สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เซเว่นตี้เซเว่น Story ค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันอยู่ที่นครราชสีมานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางค่ะ ก่อนที่จะไปถึง เราเจอร้าน Starbucks ร้านกาแฟร้านหนึ่งบรรยากาศดีมาก แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ จริงๆ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะคะในการเดินทาง คือประสบการณ์ระหว่างทาง การได้ภาพมุมใหม่ๆ หรือสถานที่ใหม่ๆ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแบบใหม่ๆ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูปเลยนะคะ มีมุมเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป อ่า จริงๆก็คืออยากจะไป Big Mountain นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันก็เลยได้ไปแค่ตลาดใกล้ๆกับ Big Mountain ค่ะ ใครเคยไปบ้างคะ? จำชื่อตลาดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหามาแปะไว้ให้นะคะ บรรยากาศก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ อากาศเย็นๆ สบายๆ ของ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น น่าจะเป็นแนววินเทจไหมคะ แต่น่ารักนะคะ ของสวย เยอะแยะมากมาย ประมาณนี้ค่ะ ลองไปดูบรรยากาศกันค่ะ วันที่เราไปนะคะ เอ่อ เป็นวันเดียวกับที่มีงานคอนเสิร์ต Big Mountain ค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ นี่ค่ะ จะมีชื่อตลาดนะ บรรยากาศน่ารักค่ะ ลองไปดูกันได้นะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ โดยรอบๆด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโซนของกินนะคะ ของกินก็น่ากินมากเหมือนกันค่ะ บรรยากาศมันแบบยังไงอะบอกไม่ถูกต้องต้องไปลองไปดูนะคะ ชิลๆสบายๆมากๆเลยค่ะ
ในนิยายค่ะ
สไตล์ สไตล์โคราชเนาะสไตล์เขาใหญ่อากาศ
ถ้าได้ไปใส่ชุด เต้นรำ
ดี อยู่กลางหุบเขาประมาณนี้
ระวังหมาก็มันกัด
อ๋อ เจอแล้วค่ะ ชื่อตลาด Winter Market ค่ะ ใช่ไหม ใช่สิ ตาม ตามป้ายเลยนะคะ อันนี้ร้านชื่อร้านเพลินจิตค่ะ ของสวยมาก อุ๊ย ตัดภาพมาค่ะ ขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็มุมสวยนะคะ คนที่ถ่ายรูปไม่เป็นยังถ่ายสวยเลยค่ะ ขอยืนเหงาๆ เศร้าๆ คนเดียวนิดนึงนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปกันนะคะ ตลาด Winter Market ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ